พิธีมอบรถใช้ประโยชน์ทางราชการ ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายอดุลประยูรสิทธิ์ ผู้อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคสี่ เป็นผู้แทนเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ส่งมอบรถยนต์ สาม คัน และรถจักรยานยนต์ สิบ คัน ให้แก่ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยมีพลตรีเวินจำปาสา รองผู้อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นผู้แทนรับมอบรถเพื่อใช้ประโยชน์ทางราชการ ณ กองอำนวยการ ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ค่ายสุรนารี อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา การสนับสนุนยานพาหนะในครั้งนี้ เพื่อสนับสนุนให้กับหน่วยปฏิบัติงานในพื้นที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบางกรณี เจ้าหน้าที่ได้ใช้ยานพาหนะส่วนตัวเข้าปฏิบัติการสกัดกั้นกลุ่มลักลอบลำเลียงยาเสพติด เป็นผลให้ยานพาหนะดังกล่าวได้รับความเสียหาย ซึ่งในระหว่างการซ่อมหน่วยยังต้องมีภารกิจในการสกัดกั้นยาเสพติด การได้รับยานพาหนะในส่วนนี้จะช่วยให้หน่วยสามารถดำรงความต่อเนื่องในการปฏิบัติภารกิจต่อไป ศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพภาคที่สอง รายงาน